สวัสดีครับพบกับรายการครูแว่นแก้ปัญหา ERCS นะครับ รายการเพื่อสังคม รายการเพื่อสังคมทำขึ้นมาเพราะว่า อยากทำก็เลยลองทำดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนนะครับแต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์ฟังผมไปก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะเทปนี้เป็นประโยชน์แน่ครับมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ใช่มันต้องทำอย่างนั้น เรามาแก้ปัญหาพระ ACTION กันไหมฮะอะไรว่าพระ ACTION ตามคำที่ผมเขียนเลยครับในภาพข่าวเราก็จะเห็นพระหลายๆองค์ออกมานะครับหลายๆองค์ก็คือมากกว่าหนึ่ง ออกมานำเสนอ ทำนั่นทำนี่ ทำทอล์กโชว์ แล้วแต่เลย แต่คนก็ดูท่านเยอะเลยนะ แล้วเขาก็ไม่สอนให้มึงทำเลวด้วยนะเขาก็เป็นสมณเพศพระมันเขาเรียกอย่างนี้ป่ะไม่รู้นะพูดผิดพูดถูกก็อย่ามาถือสาผมเลยนะผมไม่ใช่โปรผมก็เป็นคนคนหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็จะมีคนที่รู้สึกว่าไม่โอเคมากๆเลยว่าเอ๊ะเป็นพระเป็นเจ้ามาวางตัวทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง พระต้องอยู่อย่างนี้ต้องนี้ชี้นิ้วอ่ะให้คนเป็นแบบนี้พระในหัวกูต้องเป็นแบบนี้สิมึงก็ต้องเป็นแบบนี้เฮ้ยพระต้องเป็นแบบนี้สิมึงเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ดีไปบริจาคก็ไม่ได้ไป ทำเฮฮาก็ไม่ได้เมาเหมือนคนเมากาวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ ไม่เหมาะไม่สมควร ในความคิดของเขาเขาก็นำเสนอออกมา ไอ้คนที่เอ้ยทำไมอ่ะท่านก็ทำประโยชน์ดีนี่หว่า อ้าวแล้วทำไมอ่ะเขาไปช่วยน้ำท่วมมึงช่วยมั้งเปล่าเขายังไปเลย เขาก็เทศให้คนฟังนี่เฮ้ยการเทศเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว วัดจะมีคนเข้าสักเท่าไหร่เนี่ยคนมาฟังท่านพูดเทศพูดธรรมเยอะแยะอีกฝั่งนึงมันโอ้ย ฟังพูดอะไรเข้าไปมีแต่เฮฮาสาระก็หาไม่ได้อะ คนสองกลุ่มนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ตุงตัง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  ก็อยากจะให้มันเป็นอย่างที่เขาอยากจะเห็นอยากจะเป็นนั่นแหละก็คิดกันไปพระทำไงอ่ะนี่ได้ข่าวจะสึกแล้วนี่ พระก็ร้อนพระเหลืองก็ร้อน ใช่ไหมฮะเพราะว่า สังคมมันเปลี่ยนไปครับคุณเห็นไหมสังคมมันเปลี่ยนไปคุณจำสมัยเด็กๆคุณได้เลยไหมเด็กๆเลยนะเด็กแบบย้อนเวลากลับไปสัก20 ปีตอนผมอายุสัก10 ขวบอะ พระก็จะเดินเหลืองคุมผมยังเคยไปตักบาตรเลยไปกับยายผมอะหน้าบ้านเนี่ยบ้านยาย ออกไป ถอดรองเท้าถอดทำไมวะผมงงตั้งแต่เด็กนะมึงถอดเถอะเจอแต่อย่างเงี้ยเอาถอด ไหว้ใส่บาตร ให้พรฟังไม่รู้เรื่อง อย่าให้พรมา สุขีวันนังโอเคยกมือไหว้เข้าบ้านไป จะเป็นอย่างนั้น เราก็ผ่านคุณก็เคยเห็นใช่ไหม พระสมัยก่อนก็เป็นแบบนั้น อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีทีวีก็ไม่มีอยากจะไปทำบุญวันพระใหญ่ก็ไปที่วัดไปปุ๊บคุณก็จะเจอผู้คนออกมาขายของ ซื้อสังฆทานจัดสังฆทานเอาไปวางให้ท่านแล้วก็รับพรแล้วก็มีหวดน้ำใส่ ถ้ามึงอยากเปียกเยอะๆมึงก็อยู่ข้างหน้าแต่ถ้ามึงไม่ค่อยอยากเปียกมึงก็ไปอยู่ข้างหลังนะมีอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งพนมมือตามวัฒนธรรมชาวพุทธก็ทำตามนั้น เวลาก็ผ่านไปเราก็ไม่ได้สนใจพระช่วงนั้นเราก็เรียนเราก็ศึกษาเราก็เริ่มต้นหางานพอวันหนึ่งเราลงตัวเราก็มานั่งดูพระ ปัจจุบันมีอะไรมี Facebook มีการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเยอะขึ้นมีสีสันที่มากขึ้น มีประเทศที่มากกว่าเดิมแล้วก็บางประเทศก็ถูกยุบรวมไป มีแบรนด์มีดแบรนด์สินค้ามากมายขึ้นมีวิวัฒนาการมีเฮียมีอินเทอร์เน็ตมีโอ้โหอะไรเยอะมาเรื่อยๆผู้คนเริ่มเปลี่ยนมีลัทธิอะไรมากขึ้นมีการแยกคนเป็น LGBTQ เยอะมากขึ้น เราก็จะเห็นพระไม่เหมือนแต่ก่อน เพราะแต่ก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่พระที่คล้ายๆกับแต่ก่อน มีไหม พระพยอมไง คุณเคยดูงานแกไหมอ่ะ ผมพูดอย่างนี้โอ้ยมือไปเรียกพระอีกนะ ตามความหมายของกูนี่แหละ กูก็เคารพท่านแบบนั้นแหละ โอ้ยพระนักพัฒนาอ้าว นะมีพระนักพัฒนาแต่ก่อนคงไม่มีพระนักพัฒนาถูกไหม อ้าวแล้วย้อนไปแต่ก่อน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 เลยนะอ้าว โรงเรียนมันอยู่ในวัดใช่ไหมอ้าวแล้วพระไปสอนนั้นไม่ไปด่าเขา อันนั้นเขาทำดีอ้าวนี่เขาก็ทำดีอีกแบบเหมือนกันนะใช่ไหม อ้าวใช่ไหมอ่ะเป็นพระไปสอนหนังสือได้ยังไงอ่ะ ก็ต้องมาคุยกันอย่างเนี้ยต้องลองยกตัวอย่างดูอ้าวจริงไหมอ่ะ อ้าวเป็นพระแล้วไปนั่งตัดไม้ทำไมหลังวัดน่ะทำกุฏิเองไม่มีแรงงานพระก็ต้องทำเองอ้าวพระไปตัดไม้ทำไมอ่ะ อ้าวใช่ไหมอ่ะถ้าจะเอาแบบพระในมุมที่เห็นคนนั้นก็ต้องโดนด้วยสิ พระทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอ่านบทคัมภีร์หรือไง พระก็ทำได้หลายอย่าง ถูกไหมแต่โอเคมันจะมีศีลเบื้องต้นเลยก็คือศีลห้าที่มนุษย์อย่างเราจะมองเห็นได้ ในฐานะที่ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยไปบวช มันจะมีศีลอยู่256ข้อมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วเคยมีรุ่นพี่พระในนั้นแหละเขาก็ตีความออกมาว่า ถ้าทำ256นั่นน่ะทำได้อย่างเดียวคือยืนนิ่งๆทำอะไรไม่ได้เลย มันจำกัดมนุษย์ไปหมด บีบไปอยู่ในกรอบก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีใครเอาถึงขนาดนั้นหรอก เอาแค่มองพระเราตัดสินพระแค่ศีลห้าในมุมของผมนะ ก็พอแล้วมั้ง แค่พระถือศีลห้าก็พอแล้วแล้วภาพข่าวที่เราเห็นก็คือพระผิดศีลห้านั่นแหละศีลห้าข้อนะ ไม่ใช่ผิดทุกข้อเลยนะมันผิดบางข้อ <laughs> พระเมากาวในกุฏิพระดูดยาพระมั่วสีกาพระโกงเงินวัด มันถูกจำกัดด้วยไอ้5ข้อนี้แหละพอแล้วมั้ง แต่ถ้าคุณจะเอาลึกกว่านั้นคุณอาจจะต้องลากพระอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเขาทำคล้ายๆแบบนั้นแต่ไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนั้นออกมา ด้วย มันจะไม่แฟร์กับท่านคนนั้นที่โทนว่า เพราะว่าผมเชื่อว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปนะครับแต่มันยังมีโครงสร้างเดิมอยู่ที่มันเป็นแบบนี้โครงสร้างของวัฒนธรรมมาแบบนี้แต่ก็ต้องมีการบิดเปลี่ยนแปลงปรับใช้ ไปเรื่อยๆนะครับจนที่เขามาเรียกร้องกันเนี่ยมาเรียกร้องเอาประชาธิปไตยอะไรกันเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ปรับนั่นปรับนี่ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนปรับตัวไปผมก็ใส่เสื้อเปลี่ยนสีบ้างอะไรเงี้ยตัดผมบ้างใส่แว่นบ้างแต่ผมก็ยังเป็นคนผิวสีนี้อยู่แต่ผมสามารถทำได้ในหลายๆอย่างตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันคุณลองดูงานผมดิผมก็ทำงานตั้งหลายอย่างใช่ไหมครับวันนี้ก็จัด ธีมหน้าประมาณแบบนี้ก็ทำแบบนี้คนเห็นด้วยก็มีคนที่เขาไม่เห็นอยากไม่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงก็มี แต่ผมมองว่าเฮ้ยตัวกูยังเปลี่ยนเลยอะ ทำไมตัวมึงไม่เปลี่ยนกันบ้างวะ ใช่ไหมพระก็เปลี่ยนแล้วมันจะแปลกตรงไหนในการเปลี่ยนของพระแต่ผมก็เลยมองว่าแต่การเปลี่ยนทุกคนต้องมีข้อจำกัดก็คือ มนุษย์มันก็ต้องมีกฎหมายขีดกั้นอยู่แต่พระควรจะมีเพิ่มมากกว่ามนุษย์ก็คือศีล5ข้อนี่คือความคิดของผมซึ่งผมคิดของผมเองอะว่าเฮ้ยงี้ดีนี่แต่ผมจะไม่ว่าใครนะ เพราะผมไปจำกัดให้ชีวิตคนเป็นอย่างที่ผมคิดไม่ได้ผมจะไปว่าเขาเฮ้ยไม่ได้นะมึงต้องเป็นอย่างนี้เอาทฤษฎีนี้ไปใช้ ไม่ได้ ไม่ได้แต่ถ้าใครมาดูแล้วเลื่อมใส คุณคิดอย่างนั้นก็อาจจะทำให้คุณพ้นทุกข์มากขึ้นใช่ไหม ผมคิดแค่นี้เอ้ยถ้าพระผิดเอ้ยพระไปกินเหล้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีมั้งผมทำอะไรเขาไหมอ่ะผมก็คงไม่อ่ะเดี๋ยวก็สังคมก็ทำโทษเขาเองแหละ คนเห็นพระกินเหล้าแล้วโทรแจ้งความก็มีเยอะแยะไปเขาทนไม่ได้ก็มี ถูกไหมฮะ พอเราอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องคงต้องหยิบน้อมรับ หลัก4ปอมาใช้เหมือนเดิมนะฮะในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในอนาคต หลัก4ปอนี่ว่าปอที่1เมื่อคุณอยู่แล้วคุณดูแล้วคุณทนทำอะไรไม่ได้คุณต้องปรับ เฮ้ยนี่มันโลกการเปลี่ยนแปลงนี่หว่าเฮ้ยเราต้องลองเปลี่ยนสีเสื้อดูบ้างเฮ้ยเราต้องลองคุยกับคนคนนั้นดูบ้างเฮ้ยมันมีมนุษย์หลายเพศจังเลยเดี๋ยวนี้เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นแบบนี้นี่หว่าเราต้องปรับตัวเว้ย ต้องปรับตัวเขาอ๋อเฮ้ยมีพระแบบนี้ด้วยเฮ้ยมีพระมาทำแบบนี้ด้วยเฮ้ยพระแบบนี้ไม่ดีเฮ้ยพระแบบนี้ดีไหมเอ๊ะเขาไม่เหมือนพระสมัยโบราณนะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่า เราลองปรับตัวเข้ากับยุคกับสมัยดูไหมวะ ลองดูดิ แต่ถ้าปรับแล้วอีกไม่ได้ทำไมวะทำไมพระคนนี้ไม่เหมือนพระเมื่อ20 ปีที่กูเห็นเลยวะทำไมโลกมันเป็นแบบนี้วะทำไมสีเสื้อมันมีเยอะจังเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเลยเดินไปเลยไปเรียกร้องเอาโอ้ยคนนั้นไม่ดีโจมตีเลยไม่ดีไม่ดีโจมตีบอกเลยเนี่ยแต่ก่อนเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้กูไม่อยากเห็นเปลี่ยนมึงเปลี่ยนนี่มึงอ่ะมึงเปลี่ยนเลยเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนโอ้ยมีดอะไรออกมาเยอะแยะเนี่ยโทรหาบริษัทแม่งเลยไอ้สัตว์บริษัทมึงผลิตสินค้าที่อะไรมาเนี่ยนะบ้านกูมีมีดพับมาแล้วเนี่ยสินค้าในบ้านกูขายหรือไม่ได้เลย โอ้ยราคาน้ำมันขึ้นโถไปลงกันลุยกับแม่งเลยลุยกันไปเลย เปลี่ยนมันไปหน้าโรงกลั่นเลยเฮ้ยน้ำมันแพงเปลี่ยน แม่งเลย แต่ถ้าคุณพบว่าคุณทำแบบนั้นคุณโดนฟ้องร้องคนด่าคุณ คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ทำไมวะทำไมมึงจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อแบบกูไม่ได้ ให้มึงปลง หยุดเปลี่ยน ปลง มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ <laughs> อนิจจังวัตสังขารา ลาภยศศรัทธาย่อมมีผันผวน ปลงฮะแล้วก็ดูไป มันทุกข์เหลือเกินคนทำไมไม่ใส่เสื้อบอยทั้งประเทศวะ ทำไมพระต้องไปออนไลน์ทำไม ไม่ไหวแล้ว ให้มึงไป ไปไหนอะพี่ ไปหาช่าง ช่างอะไรวะ ช่างแม่งไอ้สัตว์